สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไทยวูดพาชมประตูไม้สักสวยๆกันต่อนะคะ เซตนี้ต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างจริงๆค่ะ สวยงามหรูหราด้วยกระจกนิรภัยทั้งเซต เซตแรกเป็นประตูไม้สักชุดใหญ่แบบเจ็ดชิ้นค่ะ ประกอบด้วยบานคู่กลางติดตั้งกระจกนิรภัยผืนใหญ่ บานข้างติดตั้งกระจกนิรภัยแบบสองช่อง บานช่องแสงด้านบนสามชิ้นก็ติดตั้งกระจกนิรภัยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเซตนี้เป็นแบบเจ็ดชิ้นชุดเล็ก ประกอบด้วยบานคู่กลางแกะสลักหงส์มังกร และติดตั้งกระจกนิรภัยแบบครึ่งวงกลม สวยงามเสริมมงคลมากๆค่ะ บานเฟียมข้างติดตั้งกระจกนิรภัยผืนยาว บานช่องแสงด้านบนประกอบด้วยบานลูกเต๋า และบานกลางติดตั้งกระจกนิรภัยเข้าเซตกันมากๆค่ะ ประตูทั้งสองเซตทำสีมะฮอกกานีโชว์ลายไม้สักสวยงามอลังการมากๆค่ะ ท่านสามารถเยี่ยมชมประตูไม้สักกระจกนิรภัยสวยๆได้ที่เว็บไซต์ของไทยวูด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ